สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนล เนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายคลิปที่สองเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่แปดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เราก็มาเบิ่งผลสรุปกันเนาะค่ะเนาะผลสรุปของวันที่ห้าเนาะวันที่ห้าแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะก็เป็นชุดสองตัวบนสามตัวสี่ตัวเนาะค่ะเนาะผลที่ออกเนาะค่ะสามเจ็ดเก้า สามสามสามเนาะค่ะเนาะ สามสามสามส่วนสี่โตกะ เก้าสามสามสามเนาะค่ะกับบ่มีเนาะค่ะก็คือหลุดเนาะค่ะหลุดไปเนาะ หลุดเนาะค่ะเนาะ สี่สามตัวห้าเก้าหนึ่งเจ็ดแปดห้าแปดสี่หนึ่งก็คือหลุดเนาะค่ะเนาะหลุดส่วนสองตัวบนเก้าสามเนาะค่ะเก้าสามกะ บ่เข่าเนาะค่ะเนาะมีแต่เก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่งกะหลุดไปเนาะค่ะแต่มาเข่าเลขกำลังวันเนาะค่ะเนาะกำลังวัน สามเจ็ดล่างเนาะค่ะสามเจ็ดล่างกะบ่มีเนาะค่ะกะหลุดไปเนาะค่ะเนาะ หลุด สรุปคลิปนี้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะที่ให้มากกับเขาอยู่ตลอดอยู่ดอกนะคะแต่ว่ามาคลิปนี้ก็หลุดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะตัวเลขก็มีเขามีหลุดบ้างก็ขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาตามต่อของวันที่แปดกันเลยจ้า วันที่แปด เดือนเจ็ด พัฒนาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเราก็จะให้เป็น สองตัวเนาะคือเก่าเนาะค่ะเนาะสองตัวบนล่าง สองตัวบนล่าง สามตัวสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ ส่วนสองตัวบนล่างเนาะค่ะสองตัวบนล่างก็จะให้เป็นแปดเนาะค่ะแปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหกเนาะค่ะเนาะ สามศูนย์สามหนึ่ง สามสี่สามห้า ส่วนสามตัวเนาะค่ะเนาะสามตัวก็จะให้เป็นแปดสามสี่ หกแปดหก เจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ สี่ตัวเก้าแปดสามสี่ สองตัวสองหก แปดหก หนึ่งเจ็ด สามศูนย์ส่วนเลขกำลังวันเนาะค่ะเลขกำลังวันก็จะให้เป็นสามสอง หนึ่งแปดหก สี่เนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นในรอบนี้จะให้เป็นแปดกับสามนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะแปดกับสาม แปดสามสองตัวก็อย่าลืมไปกลับเนาะจะไปกลับทุกครั้งเนาะ ส่วนสองตัวตัวที่แอดมักเนาะค่ะเนี่ยแปดสี่เนาะแปดสี่สามสี่ แปดหกสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขสามตัวเนาะค่ะสามตัวแอดสิมักตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เจ็ดสามศูนย์เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะแนวทางก็จะมีเขามีหลุดเนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ